สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาครับแรงหน่อยพี่ พี่พี่พี่ ตำซั่วบักแตงตำซั่วบักแตง กับหนึ่งลูกชิ้นครับ สมพักสมพักสมพักกาด หิวข้าวแห้งมาเนี่ย ฟังเสียงแล้วจวดจาดบ่พี่น้องเลย บ่รอซ่าแล้วเด้อหิวข้าว กินบัดเด้อครับตอนนี้สองทุ่มละ อืม อืม แซ่บ เฮ็ดเอาแซ่บแซ่บ อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาครับ หนึ่งหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ผมเลยคิดฮอดหมู่ผู้ผู้ร่วมอุดมการณ์เลยเนี่ย อืม ความหิวนี่มัน ความอยากกินเนาะ ขนมจีนยังไงพี่น้องขนมจีนยังไงเส้นน้อยๆโอ้ยเหนียวดีขนาดนี้เจ้าเนี่ย อืมคำหน่อยหมดเลย ขอบคุณว่าจับเส้น อืม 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 ครับพี่ อืม จังหน่อยจังหน่อย อืม แซ่บหลาย โอ้ย ผมประกาศครับพี่น้อง อืม ชาวบ้านเฮ็ดเองครับ มันแซ่บอยู่เลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ อืม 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 สนุกวะ พอใจครับพอใจ กระเทียมจักหน่อยโอ้โหบ่อยากพาก โอ้ยพี่น้อง ผมสิลองเอา อืม ลองสูตรนี้เด้อ อืม อืม โอ้ย อือพี่น้อง อืม อีกหน่อยอีกหน่อย ปกติเขากินกับไข่ต้มบ่ เด็กปวดไข่บ่มีมื้อนี้ ไม่ออกไปซื้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ขอมุมไปไกลเด้อนี่เนาะ กินให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยพี่น้องนี่ มันจือบ่ อืม อืมอืม แซ่บหลายนะพี่น้องแซ่บอีหลี จำเอาจำเอาจนเมื่อยมัน แซ่บหลาย แซ่บหลายอีหลีเด้ วิธีทานพี่น้องตำบักแตงครับประยุกต์ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อยโอ้ เลือกหนึ่งลูกชิ้นปลาครับ กับผักหอมป้อมนี่เข้ากันดีโหระพาก็แซ่บครับอันนี้ผักหอมป้อม หลังบ้าน บักแตงนี่ก็หลังบ้านนะครับนี่ ผลผลิตจากหลังบ้านครับ เบิ่งเด้อ ครับ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายลองไปเฮ็ดกินมั้งนะครับนี่เด้อตำซั่วบักแตงครับข้าวปุ้น ลูกชิ้นปลา มันเป็นเมนูง่ายๆดอกแต่ว่ากินยามใดก็ คิดพ้อกันคือเก่า แซ่บนัวนัวเลิก ใส่ผงชูรสหนักๆนะนะ แซ่บอยู่แล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไปกินนะครับขอตัวกินเป็นจริงเป็นจังไปกินให้เบิ่งซื่อ จังได้ก็ฝากติดตามช่องหน่อยๆนะครับ อีสานพอกะเทินครับ ช่องอีสานพอกะเทิน ฝากติดตามฝากแชร์ฝากกดครับ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งหน่อยๆ เพราะว่าเตือนเพราะว่าคลิปมา ทายมื้อนี้ทายเพราะคิดฮอดกันเพราะได้เศร้าคิดฮอดกันในตำบักแตง ตำบักแตงข้าวปุ้นครับน่วงลูกชิ้นปลานะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสวยต่อรอบนี้เอาสองเลย มื้อนี้ ขอลาไปเอาคำนี้นะครับ อืม บ๊ายบาย